ทีละขั้นตอนบ่หรือว่าจั่งใด
มันจะยังจับคำไหลได้นี่เอาขึ้นซะก่อน
เออเอาขึ้นไปเป็นเป็นเป็นรูปเป็นรูปก่อนเนาะ
เอาขึ้นเบิ่งก่อนขึ้นมันบ่พอแล้วเฮาไล่มาบาดเดียว
โดย เออพี่น้องเอ้ยเว้าที่นี่แบบอ่าให้เพิ่นทางทีมงานอ่าพ่อตาเพิ่นเบิ่งแบบบ้านก่อนเฮ็ดแบบบ้านนี่คือ
สียัวกันนะบ่
อืมขึ้นสี
สียัวยังไล่มันพุ่นว่ะ
เอ่อ
ขั้นกลาง ต่างหากหน้าเนาะ
ขึ้นสียัวใช่คือ
เอาพี่น้องเอ้ย
ลุงเฮิบว่าตาบอกว่าลุงคือเวียดมื้อนี้
โดยลูก ไผว่า
ลุงคือเวียดแท้มื้อนี้
บ่ นี่เด้อแบบบ้านนี่แบบนี้นี่คือสิบ่ยากปานใดดอกมั้งพ่อบ่ ฮะ บ่ยากเนาะ เอาน้องพี่น้องเปิดคลิปมานี่ก็ อ่ามาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเหิ่ม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็รับทีมงานพ่อตามา นี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่า อินนอนต้นหญ้ามาเฮ็ดโครงหลังคาเฮือนอันเอเพนเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าขนลงมาเด้อแนวอยากแนวกินซื้อมาอันนี้แหละก็ ขนมาไว้พี่น้องไม้นี่ก็จักพอบ่พอโดยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนโอ้ย เอาเอายามเช้าๆ เอ็มลงเอ็มร้อยก็ซื้อมาแล้วแต่ว่า อ่าจักสิพอจักสิเพียงสิพอก็ว่ากันอีกเทื่อนึงอันนั้นก็ได้ ปลดปลดลงโนดว่าไม่พาพาพาท้ายนี่ไอ้แต่ ปลดพาท้ายโนดโดยสบายดีโอ้ยเอ้ยยันมาขามไปขามมาผู้เฒ่าดอกยันตกยันหล่นบ่แม่นหยังดอก โดย อันนี้พี่น้องลุงซื้ออ่าอันหยวงงัวมาอบพี่น้องมื้อนี้เนาะอบมาให้ทางทีมงานพ่อตาเพิ่นกิน แซ่บๆโลด อ่า อบ ใส่นี่ มีไผกินข้าวเช้ามาแล้วบ่นี่ ยังบ่มีไผกินข้าวเช้ามาเลย
สบายดี
โดย
เขาเย็นเลย
อ่าบ่เป็นหยังเพิ่นเพิ่นถือมาเบิดทุกคนอยู่ล่ะ
กำเอาไปใช้พุ่นเด้อเฮ้ยจังหน่อย
โดยได้ได้ได้เจ้าอ่าซื้อมานี่เอาไปเลย
วางที่บ่ลูกเด้อตัวนี้นะ
โดยวางวางหั่นแหละวางเอ้าอ่าแม่เพ็ญไปใช่ไหมเพ็ญ
ไป
อยู่นอกกันนี้บนเขาอยู่ตะปูนะ
เออไปพูดหม้อ หาซื้อได้กิน หน่อย หืม นี่ล่ะจูไฟอยู่บ่ลูก
กำลังจุมันบ่ติด
อ่าล่างหม้อใหญ่หม้อใหญ่อ๋อล่างแล้วเนาะหม้อใหญ่เนาะเดี๋ยวลุงสิเฮ็ดกับข้าวให้กินเออเอาคีบทานใส่ในลูกล่ะ คีบใส่ทานใส่เลย คีบทานใส่หลายๆ โดยเอามาข่อยขวดหนึง อ่านิโพพี่น้องเนาะสู้ๆพี่น้องเอ้ย อ่า พ่อเข่าเลยได้โฆษณาเด้อครบพ่อเข่าเลยเด้อ นิโพเด้อเจ้าเด้อเข่ามาแน่
ส่งมาหลายเพจลาวอันติ
โดยเนาะ เนาะเพียงเนาะ สองสี่หก แปด แปดคนลุงซื้อมาเอ็มร้อยคู่กันอยู่บ่
แปดคนเก้าคนทั้ง สภาพ บ้านนี่น้อยเข้าเนาะ ฮะ
ป้าไปนี่แหละ
พี่แล้ว แม่นี่เบิ้น
หรือวันนี้ไหน เพราะว่า อ่าสิเป็นหนึ่งพูดเองบ่ดูสิมาให้มาหนึ่งพี่
หนึ่งพี่แล้ว
เอื้อยแล้วนะเราสิหนึ่งให้มันนี่ยากดอกนี่นะ เอเพนรับบทได้นี่หรอก
หนึ่งพี่แล้ว
ไม่นี่มันจะมันสิพอบอกไหนคันมันบ่พอสั่งเขาได้เด้อมื้อนี้เด้อบางเทื่อเนี่ยเขาสิเอามากองไว้กองไว้บางเทื่อวันที่ยี่สิบเก้าเขาขึ้นเหนือยังบ่ทันนะ
ไหลมันรถปืนพ่อบ่ ที่จะไม่ตก
ไล่บางเลยอ่าเพราะว่าคันว่ามันบ่พอแล้ว
เส้นหนึ่ง
ฮะ
โตนี่เปลืองหลายโตนี่
ต่อได้เปลืองบ่
โอ้ สี่เส้นเนาะ
แม่เอ็มหกน้อยนะ
หดคือมันก็ เนาะ
โตโต เนาะ
มันมีไม้นะห้าห้าเมตรสี่เมตรแล้วก็สามเมตรสี่เมตรนะพ่ออันที่ว่า อันน่ะหน้าสิบอันที่เจ้าเขียนมาน่ะมันบ่มีไม้เจ็ดเมตรบ่มีไม้นี่นะก็เลยเอา หน่อย หน้าสิ หน่อย หน้าสิบสองนะเจ้า
แล้วไอ้ผู้เป็น
บ่อันนี้นั่น
หน่อย
บ้านจะมีบ่
มีกันละ
ฮะ
ยังโซเลกันเรื่องยัง
ไม่
ใช่ปะ คอยว่าบ่เลย
มันฝรั่ง
เขาเอิ้นมันฝรั่งมันฝรั่ง หน่อย
ไม่ใช่ตัวจังมา ตาบดีเหรอ
พอกินอยู่บ่พออยู่บ่เอ็มร้อยพอบ่บ่พอซ้ำบ่ขาดจะขวดนะ
สามใช่ห้า
พอตาเด้อ พอตา
โอ้ยลุงก็รับร้อยไล่คือว่าไล่คักอย่าลืมไล่เจ้าของเมื่อกี้นี่
ลืมไล่เจ้าของนะ
ลืมไล่เจ้าของมันมาเจ้าของมากินก้อนหมูบัดนี่
ขาดพ่อตา
พ่อตาเป็นยังดอกพ่อตานะสละนะผู้ใหญ่ต้องสละหน่อยนึง ให้เด็กน้อยกินเพิ่นว่ะ
เด็กน้อยกินก่อน
โดยผู้ใหญ่จะกินหลัง
แม่นมันนี่ผู้ใหญ่นั่งหน้าบ่เด้อ นิดหน่อยได้นั่งหลัง
ผู้ใหญ่นะ
อันนี้ ลื่นอันนี้แหละพวกเราลื่นลื่นผู้ใหญ่ เนาะ
โดย ดินนี่ก็ยังบ่ทันได้ ดินนี่ก็ยังบ่ทันได้เข้าปันภูเขายังปะโกะปะเก้อยู่
มีแต่คอยตูนเนาะ
โดย
ตูนมันนั่นเนาะ
โดย
ห้ามตู้ไปพุ่มไหม ตู้นี่ไป
ไปอยู่บนดูตัวนี้บ่
ตู้ไปไหม
ตู้ไปมองมันห่มหูเนาะแม่น โอ้ยยกไปได้บ่าวเอ้ยเฮ็ดกะกะเท่ผู้คือเท่ห้อยไว้พี่ไปได้ติบเข่านะแบบ บ่ เออนี่แหละนี่ตั้งนี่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 เออ ไว้นี่แหละ
เฮ้ย ม่วง
บ่มีกกใหม่
ม่วงพุ่นก็ยังยังได้น่ะ
ฮะ เออยังก็บ่เป็นหยังเชื่อรถนะว่าบ่บ่บ่พอดอกมื้อนี้นะม่วงซำนี้นะ
อ่าแม่นแม่นพอได้
โดย กับข้าวเช้านะไอ้แต้ม อ่าเฮ็ดหมูก่อนบ่เอาหมูบ่เฮ็ดก่อนหรือว่านี่ไหน ฮะหรือว่า
เออนี่ชัด
วันนี้ตัวนี้ต่อมันก็สิ
เพิ่นแล้ว
ยังบ่ทันได้อยากบ่
คั่วไปอีก มันก็
ตัวนี้บ่
บ่คันอยากก็คันว่านั่นเฮาสิเฮาสิเฮ็ดอบนี่เลยแล้วก็
ตัวนี้บ่อบตัวนี้
คั่วหมูนี่มากินก่อน
อืม
ย่างเห่าเนาะ
ทางฝ่ายเรากินมาแล้วฝ่ายข้าวเช้าเนี่ย
เออ
ยังทันได้
โม่แล้ว
เอา
เอาไปได้มื้อนี้น่ะ ข้าวเช้าน่ะ
จำเจียวจำจุไปก่อนก็ได้สไป เอา <laughs> ลูกละ
คั่วหมูเนาะ
ป่าเอ้ยมาปิดนี่มาเนี่ยลูก
โอเค
อันช็อตเข้าไปลูก หน่อย เอาขึ้นก่อนบ่ทันได้กินข้าวแล้วมันจังหัน
กินข้าวนักท้องเนาะ
กินข้าวแล้วมันนักท้องเพิ่นว่า <laughs> ทางทางนี้ว่างเลยทางนี้ <laughs>
ตกพาเนาะเนี่ย ไปหา
หมูหมูว่าแบบนี้
คั่ว
ว่างเลยแล้วว่ายอมกันนะคอยกันเลยแล้วว่ะ
เด้อ
หน่อยเอาหาเคียงมาหาเคียงอยู่พุ่นอ่ะ ไปหาหาเคียงเพิ่นเลยลูก นี่พี่อยู่พี่ อยู่ฟังนี่มั้งลอยอยู่ฟังอันไฟพี่ลูกละ เอาไปล่างไปอย่างนั้นอันอันละเอียด ไปล่างเรียบร้อยมานี่ผมกระซ้ำก็กระมังหาเบิ่งดู
เครื่องกับป้าไปคม
ตัวนี้
โดย แมนเครื่องก็
ฮ้อนเลย
มันปีนไปแล้วนะ
ป้าไปคมก่อน
โดย ปุ่นป้าโต ปั่นจักรยานมาเลยผู้
เปื่อยนี่เนาะ ลายว่า เฮาไฟเลยหัว มันแตกเลย หัว มันเป็นข้างคาอยู่
เอาเอา
ข้างล่างมัน
โอ้ยโอ้ยหนอตำลายเทือได้เด้นี่
เลือกแตก
โมเมนต์ไม่ได้แตกหัวแตก
เขาถึงแดดชื่อเด้
โดย นี่ได้ห้อยไว้นี่เนี่ยไอ้ใบนี่นี่
แม่นี้มีกระปูอยู่ได้กระปูอยู่
เออ
ถูกใส่ลานเนาะ
เป็นได้เครื่องถุงยางห่อ
โอ้
นี่มันกระแรง
ยังก็แรงเนาะ
เออกันบ่นี่นะ
กันแล้ว
กันได้บ่
แมน
ตา
โดย
หาไปเลย ตาเสือลูกเลย โอ้ย
บ่ล่างบ่ล่าง
เนาะ
เจ้าคือบ่ล่างไหน
ล้างเลย
ล่างยังเราล่างเลยล่ะ
เออ บ่บ่เห็น
วันที่หกเลยแหละ
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว พ่อครัวใหม่เนาะ
ล่าง โดยพอครัวใหม่
ไปซื้อยังอ่ะ ไปซื้อยัง
อืม เอาเอาอันนี้คือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกินตอนเช้าก่อน หมายความว่าชุดเจ้าอยู่หยังชุดเจ้าคือบ่กินข้าวเช้ามา
ไปนะ
อ่า
โอ้เนาะ
กำลังฟันชาฟาดทั้งหัวใช่หัวทับหมูอยู่มันน่ะ นอนกำลังฟันเหรอชาดอยู่ทั้งหัวตกลงมาใส่
มาแต่เช้าพุ่น
โดย <coughs> ทางพุ่นเข็นเข็นนั้นว่าเครื่องไป ฟังบ้างว่าสินอนพี่หรือนอนพุ่นคันนอนพุ่นกันย่างโค้งไปพุ่นเนาะ อ่ะ
ตัวนี้มันมอ
ตอนนี้มันหม้อบ่พอตอนนี้มันหม้อมันใกล้กว่าเนาะ
มันใกล้กว่านอนอีกแล้ว
โดยอาไฟอาไฟตัง
เอ้ยนอนก่อนนี่ยังจะเกิดเลยนะ
ครับสายไฟเข้ากระถึง
โดย
เสียเตี้ยให้ไปนอนอยู่พุ่นก็ได้
ฮะ
นอนอยู่ห้องบ้านบ้านพักตัวนะบ้านพักน้อย
โดย อ๋อวันพักตัวที่เจ้าเฮ็ดนะบ่
เออ
พอดีเลยเอื้อยแล้วอันมาให้ข่อยอันมา อ่าเราสิส่งเงินมามื้ออื่นพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราให้อ่าลุงออกให้เอื้อยเราก่อน ลุงสิไปซื้อไม้มาพอดีแหละไม้นี่ไล่มาให้เฮาได้อพ่อให้เพิ่นมาส่งบาทเดียวนะตัวใดที่มันขาด เอาเอาไปที่ขั้นตอนบ่หรือว่าได
มันจะยังจับคำไหลเลยเนี่ยเอาขึ้นซะก่อน
เออเอาขึ้นไปเป็นเป็นเป็นรูปเป็นรูปก่อนเนาะ
เออ ขึ้นเบิ่งก่อนขึ้นมันบ่พอแล้วเฮาไล่มาบาดเดียวก่อน
โดย เออพี่น้องเอ้ยเว้าที่นี่แบบอ่าให้เพิ่นทาง
มัน
ทีมงานอ่าพ่อตาเพิ่นเบิ่งแบบบ้านก่อน เฮ็ดแบบบ้านนี่คือ
สีงัวกันนะบ่
อืมเป็นสีนัวได้ก่อน
สีงัวยังไล่มันพุ่น
เอ่อ
ขั้นกลาง ต่างหากหน้าเนาะ
เป็นสีนัว
มัน
ใช่คือ
เอาพี่น้องเอ้ย
ลุงเฮิบเมื่อเจ้าบอกว่าลุงคือเวียดมื้อนี้
โดยลูก ไผว่า
ลุงคือเวียดแท้มื้อนี้
บ่ นี่เด้อแบบบ้านนี่
ก็เหีย
แบบนี้นี่คือสิบ่ยากปานใดนะมั้งพ่อบ่
เดี๋ยวบ่ยากดอก
ฮะ
บ่ยากดอก
บ่ยากเนาะ
เพิ่นได้เบิ่งอยู่เลย
อ่าให้เพิ่นแบบเบิ่งแบบมันอ่าให้มัน นี่แต่ว่าเฮาสิเอาขึ้นเท่าใดให้กะว่ามันงามมาแหละพ่อ เอาขึ้นเท่าใดเอาขึ้นจักเส้นอันนี้จักเส้นสินะ
มาได้
บ่ดูเอื้อยบ่ได้เอื้อย
ได้ เนาะ
แม่ตัวนี้ได้จะขึ้นมันสิเริ่มเริ่มขึ้นอีกเนาะ
งามบ่ อืม ตัวกลางเจ้าขึ้น
โดย
ตัวนี้ที่
แม่แบบนี้เนี่ยก็มีทรงอีกแบบหนึงเลยมันมีมันมี
เขาเฮ็ดสองมุมเถื่อเนาะข้าง
แม่น แม่นทรงมุมหันสองสอง
บัดนี้นี่สองมุม
ตัวนี้หน้าดังมันอยู่ทางหน้าไว้เขาเห็นเนาะ
โดย
ทางหน้าทางหลังเบิดได้ทางทางกลาง
นี่หลังมีเบิด
เออ
มีเบิด
ก็เบิด
อ่าทางกลางโดย
มีแต่หมอนี่บ่ได้มี
มีได้สองปี
กาดแต่ข้อสองเลย
อืม
แล้วจะมีออกมาอีกม้วนห
โดย
หมอนี่กาดแต่ข้อสองตัวตัวหน้านี่
นึงนี่อีกเนาะ แต่งอีก
ตัวหน้านี่กาดแต่ข้อสองเบิด
โดย
นี่ก็ประกาศว่ายกขึ้นจักหน่อย แต่ว่าเฮากาดแต่ข้อสองมันสิลอยมันสินั่นโพด
มันมันสิหักโคตรเนาะพ่อเนาะ
หาโพดเฮาก็ยกขึ้น
ยกเสาขึ้น
ยก ยกล่างขึ้น
โดยอันว่าอันดั้งนี่เฮาสิเอาไม้ไม้หยังหน้าสิบห้าบ่หรือว่าหยังพอมาเฮ็ดดั้งมันน่ะ
ก็อันนี้แหละ
อันนี้มันบ่น้อยบ่ดั้งเห็นว่ามันน้อย
ก็โฮบกันตีโฮบกัน
อ๋อตีโฮบกัน สองอันเนาะรวมกัน
หน้าสิบสอง
โดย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 
หน้าสิบสองก็ได้
หน้าสิบสองได้ไปแล้ว
โดยพอได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่ยาก
ได้อยู่แล้ว
บัดแต่ไม้มาครบ
ครบเท่านั้น
<laughs>
ไม่ได้ครบกับครบ
โดยใช้สร้างสร้างอันคนได้เฮ็ดกับข้าวนะสร้างนี่บ่เฮ็ดกับข้าวนะ
เออนี่
ลองมา
ผักหญ้าขาหุ่นใช่แล้วบ่
พักพักบ่มี
เอาอันนี้ผักหอมมาเนี่ยนะไอ้เพชรน่ะปลูกไว้อยู่หั่นเพิ่นเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ล่ะ
สั่งไว้เอาไว้สั่ง
บ่ได้ใส่ดอกบ่ได้ใส่ดอก
แล้วเอาคุยหมา
ใส่ผู้มากแล้วใส่หมักทั่วลูกหลานเราบ่ได้ใส่อันนี้ อ่า
แค่บ่
แม่น
เสียสิช่วยใช่บ่
อันไหนล่างเนี่ยเจ้าก็ทุบๆใส่นะ บ่ล่างบ่
โอ้ล่างดิ หมอล่างแล้ว
คือเรื่องใช่บ่เขาเอานี่ได้บ่ใช่ที่สองบ่
ฮะ
คือหน้าที่สองเลยหน้าที่สอง
ให้สอง เอาเสมอกันเบิด
โดย
หน้าที่มากับมันยาว
บ่ยาวมันซ้ำกันนี่นะไม่
โดย ว่าง่ายว่ามันมันแต่ว่าช่วงลายนั้นแม่แล้วว่าอยู่ชั่วมือนี่คนเขาบ่ใช่หน้าสิบห้าแล้ววะ
แม่นแล้ว
มีแต่ใช่หน้าสิบสองแน่แล้ว
ประหยัดกว่ากันเนาะ
นึกเออคือ
แล้วก็ต่างกัน
โดย ส่วนลายนะเขาสิใช้แต่หน้าสิบสองเราหน้าสิบห้าเขาบ่ใช้กันแล้วชั่วมือนี่เพราะว่าหนึ่งมาแล้ว ไม่นี่มันใช้หลายใช้หลายเนี่ยใช้หน้าสิบห้ามันเปลืองแล้ววะ เปลืองงบประมาณคือชั่วมือนี่ราคามันสูงเลย ไปกันจากหน้าสิบห้าก็ลงมาลงเหลือหน้าสิบสองชั่วมือนี่แล้ววะ
ใช่แล้วมันนะมันย่อกับย่อนัก
โดยเอาง่ายยกยกย่อกันนักที่พ่อ
แม่นแม่น
ความมาตรฐานมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน อ่ะผักหอมนี่ดีกว่าผักหอมเอามาน้ำเด้อ แม่นลกเอารถลูกเด้อ โอ้ย
ปาด
เจ้ามาปิ้งกัน
ตอนท้ายแล้วจ้อนเขาจ้อนเขาโอ้ยกับ เพื่อตัวเองถ้าเฮ็ดน้ำลังก็ได้จังเนาะ
อันไหน
เอาของแนวมันจ้อนเขาจ้อนเขายังอยู่นี่เบิดบ่ได้บัดสุดท้ายมา
เอ อ
เออ
โดยโดยโดย
โอ้ยเนาะ
โดย
คักคือกันข่อยว่าเนาะ
แม่น
คักได้เนาะบอกถึงเนาะ
เฮ็ดก็ข่อยเฮ็ดอยู่เด้
ใช่ไหมปิ้งมีมาแล้ว
บุญวาสนาเราล้นทับบ่จักค่อยว่านี่เนาะ
เนาะโอ้
บัดสิมาได้บัดมามาได้เอ่ออีเพ่นบ่จักเจ้านี่
อ่า
เอาขนาดอดีตสามีแล้วมาขอคืนดีแล้วยังบ่เอาอ่ะ
กล้วยแปดตัวก็มองแล้ววะ
เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าแต่ควายแปดตัวแล้วว่ะมันมาพันล้านหมื่นล้านเอื้อก็บ่เอาแล้วว่ะ
ไว้เป็ดตก
โอ้เนาะ
เคยแล้วบ่คักบ่แน่ได้ อ่าเอื้อแล้วบ่เนี่ยจะแจ้งดีได้เราบ่เอาจังได๋ก็บ่เอาแล้วว่ะ
แม่นแล้ว
กับอีกอย่างนะลุงกับอ่าคือลุงนี่บ่อยากให้เอาเลยพี่น้องเอ้ยคือมา
ลูกตัดตัดห่างมันกันเนาะ
บ่ตัดก็ได้ลูกหลานบ่ต้องตัดก็อย่ามาใส่รถ
ล้างเนี่ย
ล้างๆแล้วก็มารวบรถ บ่ได้อยากให้เอาคือบ่อยากให้มาวุ่นวายอีกนะพี่น้องมาวุ่นวายเนี่ยมาเฮ็ดให้น้องให้นุ่ง
เนาะ อืม
ลูกหลานลำบากใจ
ยืมนะคะ
มาตบมาตีลูกเมียมาตีลูกตีเต้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยืมบ่ ยืม
คันมาเพิ่นอยากให้อันว่าน้องนุ่งไปหานี่ก็พาไปหาได้แต่ว่าให้ครับ
น่า
ให้เขามานี่บ่มาพี่น้องน้องบ่ให้เอามา มาเลยลำบากใจลูกหลาน
แม่นแล้ว
โดย อ่า ให้บอลี่เอาให้แล้วซะเป็นหยังยังว่าอยู่เดี๋ยวนี้
แม่น
เอาเลยแล้ว
แล้วสิบ่
ผมลักษณะเนาะ
อยากได้อยู่บ่ค่อยถามมันเอาอยู่บ่
โอ้ข่อย
คันได้อยากได้ก็ขอสิขอให้บ่แม่นหยังดอกขอปู่ปาวาสนาให้นะคันปู่ปาวาสนาว่าโอเคเอาลุงลีเป็นพ่อนะแม่น จบรถนี่ยิ้มไปเป้ยอยู่ทางนี้
บ่ บ่ปูปลา
โดย
ข่อยขอเองได้ดอกอะนะ
เอาบ่โดยเอาบ่หำเอาลุงลีเป็นพ่อบ่เอาบ่ อยากได้อยู่บ่คันลุงลีซ้ำลุงลีจะมักอยู่บ่จะมักนำอยู่บ่
ทำแมว
ฮะ
ทำแมว
ถามแม่เฮาเนี่ยอย่าอย่านั่นบ่ลี
แม่นแม่นความแม่นความหลานเลยเออ
โดย
พอเนาะ
โดย
อืม
แต่เอื้อยแล้วว่ากับข่อยอยู่ได้แล้ว
บัดแม่ บัดแม่มันให้ถามลุงเฮิมบาดนี่
อ้าว
แล้วว่า
เจ้าสิว่าได้
ข่อยสำหรับข่อยแล้วข่อยว่าเออแบบว่าอันนี้นี่คืออยู่แบบให้แบบฮักแบบแพงกันแบบว่าแบบอันนี้นี่คือแบบ
โอ้ย อ่า
บอกไงก็คืออ่า อ่า
บัดท้ายแล้วข้าข้ามลุงเฮิมพี่นี่
อย่าให้
ลูกเขาให้อีกเนาะ
เอ้าเนาะ ลุงเฮิมเป็นลุงเฮิมบ่อยากให้นี่ครับ
บ่แม่นจังซั่นคือว่าจังซี่คือแบบว่าข่อยบ่มีเงินขอเงินแต่งให้เจ้า
อ่านั่นแหละเนาะมันแม่นอันนี้
อ่ะข่อยหาเงินได้ก่อนจังว่ากันเนาะตอนนี้ก็ได้
ข้าชอแล้วก็ ข้าชอแล้วมัน
เออ มันยากข่อยพี่ได้
เออมันคาตัวนี้เนาะ
อันคอแต่งนะเจ้าเล็กเจ้าแบบผูกแขนน้อยก็เอายูมกันเลยเอาบ่
บ่แล้วข่อยมันคาตัวนี้แล้วข่อยน่ะ
ฮะ ค่าตัวเดียวดิบ่
เอาเนาะ
ค่าเงินแต่งนี่
เอาทางออก
โอ้
ทางออกแล้วเจ้า
แต่ข่อย แต่ว่าข่อยเชื่อเลยว่าข้าเจ้าได้กับไอ้เพชรนี่สบาย
บาย
เอาลูกก็มีไส้ได้ได้บ่
ฮะ
ลูกก็มีไส้ได้ใหญ่เบิดเลย
แม่น
อ่ะเนาะ หน้าผู้ปลาก็สิใหญ่เบิดเลยมีแต่ถ่าลูกไผ่ลูกเขยเท่านั้นนะบัดนี้นะ
ตั้งชื่อบ่เห็นว่าบนชื่อควายชุมติ
มี บ่
อ่า
มี มีมีมีลูกมีอันใส่ข่อยบ่หรือว่าข่อยใส่ลูก
ไว้ใส่ลูก
เออจังได๋
เออบ่แม่นว่านี่ดอก
ต่อมันด้วย
ป้าไปไหนลูกหลับป้าไปไหนแหละ
มันนี่ กี่กี่กี่ บ่เอาเอามา
เอาตอกลูกเอาตอกที่มัดหัวจิงไข่ไหมลูก
เอานี่เอานี่กี่เอาเนี่ยทานี่
โอ้ย
เออทาเอา
มันจะไปได้
ลวกมันก็สิ
บ่แม่น ตอกไม้หัวจิงไข่นะตอกมัดหัวจิงไข่นะลูกละเออตอกตัวนั้นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เออตอกนั่นแหละนั่นแหละเออ โอ้หนอ
เออที่ได้ผัวไปเนาะ
ยังบ่พาคิดดอกตอนนี้นะ
เดี๋ยวว่าเออ
เอานี่
เดี๋ยวน้ำลานทันได้อยู่หัน
นี่นี่นี่ นี่ก็ได้นี่
เอาขอบใจขอบใจ นี่หอมนะไม่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
หอม
ครับเจ้าซีมึงนะบ่นี่พอดีนะบ่อาจารย์นี่เอ้ย
ก่อนก่อน
หอมใช่ไหม
ก่อนเข้าใช้
หน่อย ปลาอันว่านอคามีบ่ลูกหล่ะเฮือนเจ้าลูก
ยังก็
ทราบกับพี่แต่ว่า
นอคาหัวคาไหมลูก
เนาะ
บ่ค่ะ
หัวคา
สาวน้อยลูกลูกเจ้า
อ่า
เอาขอโทษ
อันว่าเดี๋ยวลุงสีอบสิ้นง่วยกินเนาะวาสนาเนาะ ถ้าลองซีมึงเลิศสีมือลุงน่ะ
แม่น
ลุงหูอยู่ว่ามาวาสนานี่มักไผอยากได้เป็นไฟเป็นพ่อนะข่อยฮู้อยู่นะ
สีสีมืออันเดียวแล้วเนาะข่อยเนาะเข้มอร่อยแล้วเนาะ
ข่อยฮู้อยู่นะข่อยฮู้อยู่นะบ่ดีว่าวาสนาอยากได้ไผเป็นพ่อนะข่อยฮู้อยู่ข่อยฮู้แต่นี่พู อ่าน้องเพิ่นถือตาไผข่อยฮู้อยู่ดอก
คือเฮาเนี่ยบ่ได้เฮานี่เนาะ
บ่บ่แล้วแล้วแล้วเบิดชิดแล้วเจ้าน่ะเบิดชิดแล้ว
อย่าไปได้แล้ว เนาะมีลูกมีเมียแล้วเนาะ
เบิดชิดแล้วเบิดชิดแล้วอย่าเว้าอย่าบ่ต้องเว้าถึงเจ้านะ
ข่อยว่าข่อยเพบัดสิ
ฮะ
ข่อยว่าข่อยเพ
โอ้ยเจ้าน่ะเต็งหนึ่งนั่นแหละคันมากับมามืดนะแบบว่าแบบ ต้องห่วงนะเรื่องนั้นนะ โอเคแล้วใช่หรือบ่
แล้วละ
เอา แซ่บแล้วก็เฮ็ดหยังตักมันมาเอาผักบัวลงไปเออลาดลงไปบาดนี่ เออผู้หิวก็หิวเออเก็บไว้ให้ลูกหลานเก็บไว้หั่นก่อนลูกเก็บอันเอามามาไว้ใส่กระซ้ำไว้ก่อนเดี๋ยวลุงอ่าสิไว้ใส่อบตัวนั้นน่ะ
เอาทำได้ไหมเนาะ
โดย
ทำได้
อ่านั่นแหละลูกเออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว เก็บไปรถ
เราทำได้
พักมาด
ได้ดำสถานมัน
กับข้าวยามเช้าๆพุ่นทั้งพุ่นก็เตรียมแล้วพี่น้องไงพุ่นเตรียมขึ้นโครงหลังคาอะไรทั้งพุ่นก็ได้
ไอ้ของของของตาก็มีบ่อันที่กระโดดนำเราน่ะมีบ่
ไผ
นำเรานี่
เฮ็ดหยัง
อันอันที่กระโดดเราก็มีแต่นั้นเนาะ
เอ้าที่จะบ่บอกแล้วแล้วอันนี้ให้แล้วเอามาแล้วก็มาให้แล้ว ให้บ่บัวมาให้ก็สิยากหยังให้บ่บัวมาให้ บ่บัวแล้วจังไดก็มาอยู่แล้วมื้อนี้โพแท้ๆแหละ
เอาบัวนะ
แม่น เพราะว่าทีมงานพอถ้าพอมาพี่เราก็ต้องมา
บ่เด้อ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 เหรอบ่บ่ได้แม่ได้เหรอวานพาวพาวพาวเหรอ
เออเรื่องหยังกันน่ะนะ
นะ
เรื่องหยัง
เออ เรามานี่แล้ว
เออ
ขนมมาให้เอื้อยเพิ่นแล้ว
ใช้คือบ่เห็นสับพัดลมอยู่ใช่ค่ะ โอ้บ่บัวมาถวายพัดลมบ่เมื่อวานนี่ล่ะ เย็นจะจ้อยบ่
เย็นบ่
โอ้ย
ไอ้เจียวจะคือ
นี่วัดเจนะ นี่วัดเจนะ
มีบ่
เออ
เออ
ไผต่ำมาบ่มีไผต่ำมาได้
เอ้า
คอยแจ้พริกผงหั่นนี่ คอยแจ้พริกผงก็ชื่อสีน้ำปลาใส่ปลาแดกลงก็ อ่าสิยากหยัง
โอ้ยน่ะเฮ้ย
หืม
ตู้เรามาอยู่นี่
มีหยังกินเจียนะ เออ เฮ็ดต้นนะบ่ต้องยากหรอก
ตามแง่มาเก็บนี่ไว้นะ
ก็ ยังบ่ได้ดอกช่วงนี้ยัง
โดย
ยังลอย
เบิกได้ว่าเงินน่ะ
ฮะโอ้ยยังยัง
โอ้ยบ่ได้เรือยังจักอย่างเลยบ่เรือยังจักอย่างเลยเฮ็ดตูบกับเฮ็ดฟรีได้เดี๋ยวนี้เอาไปหมดแล้ว
บ่ว่าช่วย
พอแล้วมันเค็มเมา
เพราะจะว่าท่านได้เบิกกัน หอยไทยข่อยก็ได้ติดกะโลนะ
เออ
นี่เบิกได้ก็บ่ครับ
ยังยัง
เบิกได้คอยแล้ว
ที่ย่างอย่างนี้
บ่ไหวแล้วเนาะ
อันเบิก
ทำไมใช้ลูก
ใส่ลูกละไว้หั่นเลยป้าไว้หั่นก่อน เอ่อ มาใส่กะละมังพี่ก็ได้ลูกร้อย มาใส่พี่เดี๋ยวลุงกันไว้เอาไว้เฮ็ดลูกละเออ มาป้าไว้พี่ก่อนมาป้าไว้พี่ก่อนก็ได้หรอกโดย เดี๋ยวลุงสิไปเฮ็ดน้ำลังลูกละตอนนั้น
สองพัน
นี่นะ นะ เก็บหอมมาอีกเลยมาใส่เชือกด้วย
ผักหอม
ผักหอมกับผักบัวด้วยลูกเด้อ ไปมาตำแจ่วลูก แซ่บหรือว่าเปล่า ซีมไม่ทั้งซีมก็เกลี้ยซีมเรื่อยซีมเรื่องแท้ๆฮะ
เจ้าชิม
ขอเฮ็ดนี่บ่ได้ยากเลยขอเฮ็ดบ่ได้ซีมเลยขอเฮ็ดฮะ
ดีได้บ่
แซ่บรสขอเฮ็ดมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ้ายืดนะเฮ็ดนี่พี่น้อง
อืม
อืม คักแล้ว ทำสิญาติกันกินบัดเนี่ย
เข้าไปเข้าไป
อืม ที่เขาน้ำปูปลา ทางพี่เอ่อทางพ่อตาเพิ่นผล เลื่อย เล็กกระปะ อ่า ไปตัดว่า ไม้ อ่าตัดไม้เทิงๆพี่น้องเนาะ นี่ก็ทางนี้เพิ่นก็ไปมายายอยู่ พอแล้วละมั้งลูกเอ้ย นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มายายยายไว้เมื่อนี้คิดว่าขึ้นขึ้นคิดว่าแล้วไว้ขึ้น เฉพาะ
บ่แล้วดอกแต่ว่าได้เอาขึ้นอยู่
บ่หน่อยก็ลายได้มื้อนี้เนาะ
บ่ว่า
<laughs> บ่หน่อยก็ลายเฮ็ดห้างบ่เฮ็ดห้างบ่ให้ขึ้น
บ่น้อยก็หลายนะ เฮ็ดห้าง
เอออันนี้เอามาเฮ็ดห้างบ่นี่
แม่น เขาเฮ็ดห้างเขาสิขึ้นไปใส่เด้
อืม โดยโดย
เขาเขาบ่เฮ็ดห้างมันขึ้นบ่ได้บาดนี้
มันมีในเสียบเหล็กจะใครเอามาเหยียบเนาะ
<laughs> ถ้ามีผู้เสียมันเด็กมันยังบ่ได้ง้อยได้แง่ขึ้นไปนำก็
เอ อ
อันนี้มันบ่ขึ้นบ่ได้ก็บ่เฮ็ดห้างขึ้นบ่ได้
โดย ยากเลยพี่น้องไอ้สิบห้าล้านนี่ถือว่าโอเคเลยถือว่าถูกได้บ่บ่ถูก อ่าถือว่าอ่านี่อยู่เนาะพี่เนาะ บางหม่องนี่เขาเจ้าเอานี่โอ้ยนี่ได้แต่ว่านี่คือแบบว่า อ่าลุงก็ เอาตามราคาที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ย เออบางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็เอาแพงกว่านี้อันนี้มันเสาสิบหกต้นเนาะพี่น้องบ้าน หลังขนาดนี้พี่น้องเนาะ บ่แม่นน้อยจักดีเลยพี่น้องเอ้ยโดย เอา เอาเอาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ อ่าเตรียมเฮ็ดห้างขึ้น โค้งหลังคาพี่น้องเอ้ย เอาเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้อง อ่า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นสมทบค่าส่งค่าสร้างมาอาจจะยังบ่เพียงบ่พอแต่ว่าก็ ต้องขอบคุณขอบคุณทาง อ่ามีตู้บุญมีเนาะพี่เนาะสองร้อยเหรียญแล้วก็ อ่าแม่อีกท่านหนึงพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็สิส่งมาอีกอยู่สามร้อยว่าซั่นว่า ก็เป็นห้าร้อยเหรียญก็ยังขาดอยู่ประมาณสี่ สี่ห้าล้านนี่แหละพี่น้องเนาะเอา สมทบซอยกันมาพี่น้องเนาะ
เล็กอย่างก็มีที่
เอา ตะกี้คือมีอยู่เล็กย่างเล็กย่างฮะ ที่มีอยู่นะเล็กย่างฮะ ตำเจียวทางนี้อ๋อปลาแดกเด้อตักปลาแดกใส่เด้อ
เจ้าเจ้า ไปนี่วะ
นั่นแหละโอ้ยคักแท้ๆปลาแดกตัวนี้เนี่ย ปลาแดกเอ่อแซ่บที่สุดในบ้านโคก
มาแต่บ้านโคกวะนี่
แม่นมาจากบ้านโคกมาจากบ้านโคกเอาใส่ลงไปด้วยเอาเอาตอนมาน้ำเอาตอนมาน้ำ ขวดขวดลงไปตำสีอันนี้ลงตำรวมรถตำรวมรถ
ตำรวจ
โดย
เออนอนก็ตามเลย
นี่เด้อันเดียวเดียวอันอันไอ้อันเจ้าเอาน้ำหูขวดนะมาเทใช่นี่มาเทถุงนี่มาเทใช่นี่เลย
นี่บ่
เนี่ยนี่นั่นนั่นเออผสมกันหน่อยนึง
แซ่บบ่
น้อย
อ่า
น้อยก็น้อยโพดเห็นว่าก็ได้
เอามาจ้ะ
เออ โดย นั่นแหละบัดนี้ขวดขวดขวดตักใส่ถ้วยด้วยบัดนี้ นั่นแหละ
อ่า
อืมหมักสิบเอ็ดแล้วบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย ลุงกับพ่อท่านกินข้าวเช้ามาซ้ำปั้นอยู่พี่แล้วมื้อนี้ อ่าโต โอ้ นั่นแหละนั่นแหละ คักละ
กินกันนัวแล้วใช่ป่ะ
นัวแล้วสุดๆแล้วสำนี้ก็เลย น่า
อ่า
อืม
จะแซ่บนะ
โอ้ยมีตัวนอนพร้อมได้หั่นเออนั่นแหละโอ้ยของแซ่บ ของแซ่บมันต้องมีตัวนี้ของแซ่บมันต้องมีตัวนี้พี่น้องคันบ่มีตัวนี้นี่คือว่าบ่แซ่บแหละปลาแดกนี่
มัน ข่อยมันกะยาวขึ้นนี่
ตอนนี้
ฮะ บ่กะยาวใต้นะ มองโคตรไปจ้ะ
เดี๋ยวเงินไปหาผู้สาว
อ่าโต
เผาหรือยังเออ
เผาแต่เขาเอิญ
พลิกเรื่อยๆพลิกเรื่อยๆ อ่า
โอ้ยข่อย คั่วน้ำคืนเนี่ยที่แล้วน่ะไม่ปิ้งเพิ่นน่ะเพิ่นข้างให้ไผรถ
โดย
เอาค้างเลยนี่เนาะ
ทางนี้เพิ่นว่า เอ่อขวดเอ็มร้อยนี่กินแล้วก็เอ่อหาถุงหายังมาเก็บใส่
เห็นไหมคะ
สี่เนาะ
เอามาที่นี่
เด็ด เด็ดบักเลยป่าลงเลยแล้วบ่อน
มามาสร้างเอ้ยเข้าเด้อ
มาเด้อมาเด้อล้างมือกินข้าวเช้าก่อนเด้อ อ่าพาวมาพี่น้องข้าวเช้ากับพระท่านได้กินซ้ำไผก็ได้มื้อเช้านี่ก็ อ่าโต วาสนาลูกละไว้หั่นนี่ไม่ไว้นี่ก่อนลูกละเออไว้หั่นน่ะลูกโดยโดยโดย นั่นแหละ โดย อืม
อืมอย่าลืม
โดย มาได้วลีเจ้าจะย่างให้มันสุกคักได้มันพอดี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่เนี่ยนำรถ
นี่บ่
โดย เอาไป พลิกน้ำเอาลงไปที่จริงเนี่ยตัวนั้นไปเก็บใส่ตะกร้านะอันเครื่องอะนะคอยว่าไปเก็บใส่ตะกร้าแต่อันนั่นนะเตียงนะเอามา
แบ่งอันนั่นแน่
มาไม่ไม่ใช่
เฮ้ยแบ่งเอาใส่ถ้วยมาให้ปูปลาแน่
ฮะ
มาครับมา
เวลามากิน ที่ก็ได้
เออ
อ่า
แม่นเนื้อไหม้ว่าได้หาตัวนั้นนะ
ทำจีได้
ลูกปลาเอ้ยเอาเอาจานมาในลูกละ
โอเค
อืม
เอาไปเฮินไปไกลเฮินลูกค้าก็ที่ได้
เออท่วมไปละ เออ ได้ดอก
มาลูกมา เอาจานมา โดยจับถืออยู่ อ่าถือไปทางนั้นลูกทางถือไปทางนั้น
เตียงบ่
แบ่งให้ปูปลาวาสนากินข้าวก่อน
หนึ่งพอเดี๋ยวลูก
ฮะ
เอาหน่อยหนึ่งพอ
ไปอีกวันหนึงลูกอ่ะ อ่ะไปบ้านนี่ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โดยผู้อาจารย์เอ้ยเอ่ออันนี้เดี๋ยวค่อยสิเรียนว่าเฮ็ดเป็นว่าอันอบงัวอยู่หั่น
ลุงเริ่มบังเขาลูก
ใช่ลูก เออข้าวเย็น
แม่
เอานั่งกินดีๆลูกหล่ะน้ำยังนี่คือมุดลงแท้ลูก
ลูกน้ำห้ามตักไว้ตั้งไว้เอาไปใช้ถิ่มไป ลุงหอมกินเขาแล้ว
เอามามามา เออตั้งลงไปบาดนี้นั่นแหละมันนี่ทางไหนเขาก็จัง อันนี้เอาหลายคู่หลายคนมา อืม
อ่า
กินตากแดดสิแดมันจังแซ่บบ่แม่นจังดอก เฝ้ากินเฝ้าแล่น
มีกันได้ทั้งคนกัน
นี่ก็มา
โอ้ยอ่ะพอแล้วอาจารย์เอ้ย เอาไปฟักฟักมาเอามาออกมา เออ เอาเคียงผ้าซับซับหัน มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อสร้างเอ้ย สร้างหลอดเอ้ยกินข้าวเด้อ อ๋อสงสัยเพิ่นแจ้งมาจากเมื่อคืนนี่บ่ บ่บ่ดี
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ
แจ้งกันแล้ว
แจ้งบ่
เออ
อืมเจ้าก็แจ้งบ่เจ้าน่ะ
โอ้ยข่อย
เฮ้ยจานคุณนะบ่
แจ้งแล้ว
แม่น แจ้งเขาเบิ่งนี่
ถือให้อยู่ประจำ
<laughs>
ฮะ ข่อยแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ปลาก่อนปลาก่อน
บ้า
มามา
กินกินกินข้าวกินข้าวเฮ็ด
โดย กินอิ่มแล้วเผาเฮ็ดติ
กินกิน
โดย มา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 พี่น้องเอ้ย ทางพี่ก็นำเลยแม่เจ้าไปใช่ใช่แม่เจ้าน่ะ เฮือนเชียร์เพิ่น โอเคโอเค
มามาลูกเข้ามา
มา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 พี่น้องเอ้ยโดยโดยมาเด้อมาเด้อกินข้าวมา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 สุกูสุคน เอากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่แหละ
เย็นหมูนั้นพากิน
โดยแม่นมึงพากินน้อยเนาะคำสองคำกันยังใครกว่าเนาะเอาโอเคเสร็จแล้วสบายดีพี่น้องเด้อบัดสุขุสุคนโดยกินข้าวกินน้ำน้ำกันก่อนพี่น้องเนาะเอามาสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าลุงก็ต้องกลับขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่าเอื้อยใหญ่จะดีเฮาทางเอื้อยจิตพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยนาน อ่าเอื้อยร้อยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเอิ้นชื่อเอื้อยเพิ่นผิดนะพี่น้องเนาะได้ซื้อไม้ ตอกขอกตามาขึ้นโครงหลังคาเฮือนอ่าน้องปูปาวัฒนานะพี่น้องเนาะแต่ก็พอหักลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าสิสมทบเรื่องสังกะสีมาแล้วพี่น้องอีโลซิงเนาะพี่น้องขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทานเนาะพี่น้องเนาะแม่ตู้บุญมีแน่อะไรกับแม่อีกผู้นึงเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากช่วยจุกช่วยเพชรมาโดนเลยล่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทานเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คือกันอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดี